หมายถึงว่าโซนอื่นๆนะสยองแน่
โอเค
ตายไปสอง
เออ
ก็ส่วนกูหมดว่ะ
ไป painkiller เยอะป่ะ
เราสี่เป็นหก
ตรงนี้แปดคิว
หกแล้วก็ตี้ไอ้ตี้ เอฟ เอฟ กับไอ เอ จี นะ
เอ จี ใช่ใช่
อยากได้ painkiller หนึ่งอ่ะไป
อ่าไปหมดเลย
โม่กูค้ำ
ไม่ไม่ไม่หมดหรอกพี่ผมมีอยู่
หนูว่าประชด
แต่กูสมองหมดแล้วอะ
ลำบากหน่อยน่าจะเป็น
ผมว่าเราพิงปิดตี้ที่ฝั่งนี้ได้ว่ะ
คำตัวนึงมาคำกู
โอ้ไม่รู้เลยว่าจะเคลื่อนเข้ายังไงอ่ะมีสิทธิ์ที่จะ
จริงๆเราค่อยๆเล่นได้เลย
ไม่เป็นไรบอลเดี๋ยวเราฆ่าตัวไกลเพื่อนเดี๋ยวเราฆ่าตัวไกล
แรกไหลรถผ่านไป
กูต้องเข้าห้องน้ำแล้วนะกูไม่มีมุมเล่นละ
น่าเห็นมันมาทีมเราเห็นมันทีมเอจีเราก็เห็น
เห็นไม่มีใช่ปะ
เห็นเห็นเห็นคำตัวนึงจอจออยู่มากู
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้ว
มาคำคำตัวเดียวชิ้นสอง
อ่าเห็นมันยิงกู
อ่าคำตัวเดียวคำตัวเดียวเห็นอ่ะ
คือถ้าเขตลงอ่ะเล่นสบายแล้วเว้ย
เอ้ยอยาก
เนี่ยตัวค้ำออก
อยากปิดหลุมว่ะหลุมไม่มีสอง
ตัวไกล
น้องออกแล้ว
เออปิดหลุมได้ป่าวะ
น้องสองขวาน้องสอง
เดินหน้า
เหลือรถส้ม
บอกว่าติวคิวให้เนี่ยเก็บคิวมาเป็นของเรา แล้วด้านนี้นูริน
ออกปะ
น็อกแล้วน็อกแล้วไอ้
สวยสวยเหลือหลุมเหลือหลุมไอ้เหลือในหลุม
คิวไปตัดมาเป็นทางของฮงเอฟ
เหลือตัวเดียวนะเหลือตัวเดียวนะใช่ปะ
ใครใครเหลือตัวเดียว
ไอไอเอสอ่ะตอนแรกมัน
ไอ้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 เหลือตัวเดียว
พี่ขึ้นแจงขวานะ
อ่า
และเรียบร้อย
เอจีหมดอ่ะ
กูยิงไม่ได้หม้อ เอฟ พี เอฟ เหลือตัวเดียวพี่มันมันต้องชุบ
ตัวเดียวเหมือนกันอย่างละหนึ่งเลยเลยอย่างละหนึ่งเอง
ไปเดินนะเดินขวาพี่
ไอ้ตาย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 
มันนี่มันอยู่เนินเนี่ยเนินเนี่ยเนินเนี่ยเนินเนินควันควันอ่ะควันรถอ่ะ
กูดูให้อยู่ให้อยู่หลังรถมาสองกูตัวท้ายแล้วนี่เอออยู่หลังรถสองรถมาสองชิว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 
นูรินสั่งเดินแน่นอนครับไล่ล่าหาอีกหนึ่งคนที่เหลือของฟอร์ด
รอยางไปหมดแล้ว
ตาย
สวย
สวย
เรียบร้อย DaytradeGaming
มาแล้วฮะไก่ที่สองของไทย
กูได้สองคิว
เกมแรกฟอเรสค่ะ
ได้ห้า
มาเป็นเดทเทรดเลยนะคะแล้วเก็บมาได้ถึง สิบเอ็ด คิวด้วยกันค่ะ
มาครับไทยแลนด์นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วไทยแลนด์มาสองสยองแน่